ถ้าเราอัดไม่แน่นตีไม่แน่นอากาศรั่วจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดไฟ
ถ้าเกิดเปลวไฟขึ้นมาปุ๊บนี่ถ่านก็ไม่เป็นถ่าน
นานไม่เป็นฐานเป็นเท่า
เป็นขี้เถ้า
เท่า
<laughs> ทำสวนอย่างเดียวไม่พอยังไปทำเพิงทำอะไรหน่อยเล่าให้ฟังดู
อันนี้ทำไอ้
ไม่ขยันแท้
ไอ้ ทำฐานทำฐานอันนี้
ทำทาน โอ้ย
ภูมิปัญญาท้องถิ่นดิ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
นั่นดิ ทำฐานเผาถ่านเตาอบ
อืม ครับ ท่านผู้ชมที่ไม่ใช่คนชนบทไม่เคยเห็นเขาเผาถ่านรู้แต่ว่าถ่านมันดำๆดูซะว่าเขาทำกันยังไงให้ผู้ใหญ่ประเสริฐอธิบายว่า เตาถ่านเนี่ย เขา ปั้นยังไงอะไรยังไงเล่าคร่าวๆ
พอปั้นผสมกับฟางแล้วก็ปั้น
เอาเอาเอา ขุดเอาดิน
ขุดเอาดินเป็นกระโพงเป็น เป็นรูปเต๋าซะก่อน
โอ้ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตพูด
นั่น
พูดภาษาโคราชเป็นภาษากลางเผื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะนะผมขออนุญาตพากไปด้วยเนาะ ขุดดินเป็นหลุมๆแล้วก็เอาเอาเนื้อดินน่ะผสม
ขุดดินเป็นหลุม เอาเนื้อดินผสมกับฟาง
กับ กับฟางอ่าฟางข้าวอ่าฟางข้าวแล้วก็คลุกเคล้า
ฟาง ฟางข้าว แล้วก็ คลุกเข้ากันให้ดีแล้วก็โปะ
อ่าเอาเอาน้ำพรมเข้าไปพอ
อันนี้น้ำพรมพอเหนียวเหนียวพอไอ้
พอเหนียวเหนียวพอ
โปะ
พอมันเหลวเหลวพอปั้นได้เนาะ
โปะฟืนเราใส่เราใส่ฟืนซะก่อน
อ๋อ
เราใส่ไม้ซะก่อนให้เต็ม
เอาเอาไม้มากองสุมตั้งเป็น
นั่นดิตั้งเป็นรูปเต๋าเลยตั้งพนมใหญ่
นั่นก่อน อ๋อ
ลุงนี่จากจากพื้นไปจากบนพื้นนี่ไป เคียงคอนี่
อ๋อขุดขุดหลุมลงไปลึกประมาณเคียงถึงประมาณ
นี่
เคียงคอ
อันนี้
เพียงคอ
เออเคียงคอเรา
หลุมลึกประมาณเพียงคอเสร็จแล้วก็เอาไม้ลงไปตั้ง
เอาไม้ลงไปตั้ง
อ่า
ตั้งแล้วก็ตั้งแต่งให้สวยให้
จัดตั้งให้เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบ
เสร็จแล้วก็
ไม่ให้ไม่ให้มีรูมีร่องได้
อ๋อไม่ให้อากาศอ่า คือคือทำแบบ ติดกันชิดชิดกันสนิทเลย
ให้มันชิดกันไม่ให้ดินร่วง
อ๋อ
ที่นี่ก็
เอาดินโปะ
เอาดินโปะเอาดินผสมฟาง
ดินดินที่เราผสมแล้วเนี่ย
นั่นนี่โปะ โปะแล้วก็
อ่าดินดินที่คลุกเคล้ากับ
โปะให้เต็ม โปะให้เต็มรอบนึง
ฟาง
โปะให้แล้วเลย
โปะโดยรอบ
นั่นโปะโดยรอบ
จนครบ ทุกทิศทุกทางแล้วก็
นั่นเนี่ย ที่นี่ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก
ทำยังไง
ครึ่งวัน ให้ให้เหียดแห้ง
ทิ้ง อ่าให้ให้ให้ดินให้ดินมันแห้งแห้ง
นั่นนี่ที่นี่ก็
จากนั้นก็
ที่นี่ก็ ดูมันไม่มาตรฐานก็ นั่นอีกทีหนึ่ง
อ๋อโปะซ้ำอีกทีนึง
โปะซ้ำอีกทีหนึ่งชั้นหนึ่ง
ตรงไหนที่เป็นรอยร้าวเป็นรอยรั่วอะไรเนี่ยโปะ
อันเดียวอันเดียวโปะซ้ำอีกที่นี่ก็
ปิดรูอากาศ
นั่นปิดรูอากาศ
อ่า นั่นคือวิธีการ
ที่นี่ก็
ทำเตาครับ
ที่นี่ก็
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ พอมันเหือดแล้วก็ เอาไม้ตีนวดจนว่ามันเหนียวเลยนวดสองวันสามวัน
อ๋อที่เขาบอกว่าเหมือนช่างตีหม้อใช่ไหมที่เขาปั้นหม้อนะเขาก็จะใช้ไม้ค่อยๆตีตี
ฮันเลย ฮันดิ นี่เองเดินตีอ้อมตุ้มตุ้มไปอ้อมกินดินเสมอลึก
ถ้าเราอัดไม่แน่นตีไม่แน่นอากาศรั่วจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดไฟ
ถ้าเกิดเปลวไฟขึ้นมาปุ๊บนี่ถ่านก็ไม่เป็นถ่าน
นานไม่เป็นฐานเป็นเท่าที่เป็นเท่าเลย
เป็นขี้เถ้า <laughs>
แต่ให้มันออกป่องมันมีป่องให้ออก
อ๋อกำหนดให้มันออก
กำหนดให้มันออกป่อง
ทิศทางเดียว
หันดิ ให้มันออกจักสี่ทางก็ได้สี่สี่ป่องทับสี่ป่อง
อ๋อ แล้ว มันแล้วแต่ว่าขนาดของเตาเล็กใหญ่เนาะ
อันดิ
อ๋อ
ที่นี่ก็ ตีให้แน่นแล้วก็ พอตีแน่นแล้วเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
ตีแน่นแล้วนะ
โอบลงไปอีก
อันดิเพิ่มอีก
สำทับลงไปอีก
ทับไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ทับไปชั้นหนึ่งก็ เอาละกาว่ามันโค้งแล้วก็
อันนี้เผาหรือยัง
เผาแล้วนี่ จะยังไม่ได้กุย
ยังไม่ได้โกย วันที่เราจุดไฟเผาปุ๊บอีกกี่วันเราถึงจะโกยเอาถ่านนั้นออกมา
อีกสี่วันหรือห้าวันนี่แหละ บางเตาก็ห้าวันบางเตาก็สี่วัน
แล้วแต่ขนาด
ที่ อันเดที่พอมันเมาใหม่เมื่อแล้วมันจะ มันจะดับมัน ควรจะน้อย จะเป็นคนเขียวออก
อ๋อ
เราปิดเลย
วันที่จุดแรกๆเนี่ยควันจะเป็นสีไหน
สีขาว
สีขาวพุ่งเลย
ควันจะขาวพลุ่งเลย
อ๋อไอออกขโมงเลย
มายืนอยู่อย่างเงี้ยมองไม่ได้เลย
อืมทีนี้พอนานๆเข้าเนี่ยควันมันสีขาวค่อย
ค่อยเป็นสีเขียว
จางลง อ๋อ เปลี่ยนเป็นควันเขียวๆ
อันนี้เป็นฐานอะไรจะจะเป็นสีเขียว
ทีนี้พอจากสีเขียวแล้วเนี่ยพอมันใกล้ๆจะสุกงอมแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันเบา ควรจะเบาลง
ควันจะจางลง
ควรจะจางควรควรจะเป็นควรใส
มองไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นใสเขียว
จนกระทั่งหมดควัน
ไม่ต้องให้ม้วนมากหรอก
อ่า
นิดหน่อยก็ช่างก็ปิดเลย
อ๋อ เหตุผลที่ต้องปิดถ้าไม่ปิดจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มืด ไม่เหลือ
อ๋ออากาศ
ไม่อยู่ในนั้น
อากาศมันเข้าไปมันจะเกิดการเผาไหม้จนเป็นเถ้าเลย
จนไม่เท่ามัด
ไม่เหลือก้อนถ่านเลย
ไม่เหลือก่อนฐานเลย
ต้องปิด
ต้องปิด
ไม่ให้อากาศเข้า
ทำไมอากาศเขา
จึงไฟไฟจึงจะดับ
อันนี้ยังยี่ได้ฐาน
จากที่เป็นก้อนถ่านแดงๆก็มันจะมอดลง
อันนี้หมดลงดำลง
แล้วทีนี้พอเราอุดรูอากาศ ปุ๊บเนี่ยใช้เวลานานอีกประมาณสักกี่วัน
ประมาณสี่วันห้าวันเหมือนกัน
จนกระทั่งเตาเย็นลง
อันนี้ หรือว่าเราไม่มีเวลาจะกุยเราก็ทิ้งไว้ไม่มีปัญหา
อ๋อ อ๋อ
นี่นี่นี่หลายวันแล้วนะไม่ได้กุยเลยนี่
ทิ้งเป็นสิบวันเป็นครึ่งเดือนค่อนเดือนก็ได้
ได้ ได้ยิ่งหลายวันยิ่งดีมันจะไม่ร้อน
อ๋อ
เปิดหัวจะทานน้ำปีที่นี่ก็
ไม่ไม่
จับเอาเลย
ไม่มีไอร้อน
อันนี้ไม่มีไอร้อน
ใช้ไม้อะไรครับ
เป็นไม้สะเดาไม้
ไม้สะเดา
อันนี้ไม้ตะโกไม้ได้หมด ไผ่หวานก็เหมือนกันอันไหนก็ตัดมาใส่เตาได้ ไม้ไผ่หวานมันแก่น
อืม
นี่ไม้มะขามเทศมันนี่ก็ดี มะขามเทศนี่ก็ดี มะขามเทศหวานมะขามเทศหวานดีทั้งนั้น
อืม ครับท่านผู้ใหญ่ ผมเคยได้ยินคน แต่ก่อนๆนู่นเนาะ คือว่าเผาถ่านนี่ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้เนาะ
นั่นดิ
คนต้องรู้สูตร
ต้องรู้สูตร
ต้องทำเป็นต้อง
ต้องทำเป็น
ต้องโปะดินเป็นต้องปั้นเตาเป็นเนาะ
นั่นดิต้องทำเป็น
แล้วก็ต้องรู้สูตรว่าควันขนาดไหนถึงจะปิดเตา
นั่นดิ
ทีนี้บางคนก็ไปตีโพยตีพายว่าโอ๊ยไม้นี้มันเผาถ่านไม่เป็นถ่านต้องมันต้องไม้นู้นไม้นี่ไปโทษไปโทษไม้
ไม่ได้
จริงๆแล้วนี่มันเผาได้ทุกอย่างใช่ไหม
ได้ได้ทุกอย่าง
เนี่ยผมมาได้ยินว่า อะไรไผ่อะไรนะเมื่อกี้นี่ ไผ่ก็ว่า
ไผ่หวาน ไผ่หวาน
<laughs> ผมไม่ค่อยได้ยินนะว่าเอาไผ่มาเผาถ่านได้เนี่ย
ได้เผาเผาขายไปเขา เขาชอบซื้อเหมือนกันเขาเอาไป ไปทำย่างไก่ย่างไงแต่ไม่ทนไม่ทนแต่ยังไม่จริงเราเท่าไรหรอก
อืม อ๋อแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้
แต่ว่า อันแต่ว่าก็ไม่ไก่ก็น้องก็อยู่คา ต้นน้อยๆ
อืม ใกล้เคียงกัน
อันนี้ไก่เคียงกัน
อ๋อ
ว่าจะมาใส่ถุงดังชางชางชางกันแหละ
อ๋อ ดีดี
เตาอบนี่ อะไรเป็นทหารมืด แม้แต่ร้อนตาลนี่เอามาใส่ ร้อนตาลสุกที่มันเขากินเนื้อเมื่อแล้วเอามาใส่เป็นฐานมืดเลย
โอ้นู่นน่ะตาล โอ้
ร้อนตาลเนี่ยมาใส่แล้วเป็นฐานคลอแค่แหลมืด เป็นทุกอย่างเตาอบนี่
โอ้เห็นตาล
น้อยๆนิดๆเป็นฐานมืด
ผู้ใหญ่ เห็นตาลแล้วนึกหิวขนมตาลเลยนะ <laughs>
<laughs> โอ้ต้นหนึ่งดก
ผู้ใหญ่แต่ก่อนสมัยเป็นหนุ่มนี่ขึ้นตาลเนาะ
ว้า ขึ้นขึ้นได้ทุกต้นเลยแต่
โอ้ ขึ้นได้ทุกต้นเลย
เดี๋ยวนี้ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
แล้วคนหนุ่มสมัยทุกวันนี้เขามีคนขึ้นตาลไหม
ไม่มีมีแต่ข้าวสวย